สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะ ให้ดูงานชิ้นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นงานของลูกค้านะครับ ลูกค้า สั่งทำ ทั้งกระบอกนะครับ ตอนนี้ก็ ชุดโหลดค้อนไกก็เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น โหลดติดค้อนนะครับ ตัวนี้จะทำเป็น ท้ายไม้นะครับ เวลาเราขึ้นโหลดปุ๊บ มันก็จะขึ้นค้อนด้วยนะครับ ตัวนี้ใส่โม่ได้นะครับ ใส่โม่ได้ทุกแบบนะครับ ตัวนี้เป็นงานดิบนะครับ ใช้มือแกะเอานะครับ ผมซื้อแบบนี้มานะครับ มันก็ ช่วยประหยัดต้นทุนไปได้เยอะนะครับ งานของลูกค้าจะได้ราคาไม่สูงมากนะครับ ฝากติดตามชมผลงานด้วยนะครับ คลิปหน้าเนี่ยผมจะมา ทำถังให้ดูนะครับ ถังกับวาล์วครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ